เอาใจใส่ในรายละเอียดของทุกขั้นตอนด้วยตัวเองครับเพียงแค่ 1,000 ตัวเท่านั้นนะเปิด 6 คนดังได้รับเสื้อจากเบิร์ดร่วมออกแบบกันกับแตงโมหลังหลายคนตั้งใจจะเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกสื่อแทนใจแทนคำขอบคุณ คนที่ 6 พิงกี้สาวิกา เพื่อนไม่ทอดทิ้งกัน ถึงแตงโมจะจากไปแล้ว แต่ว่าพิงกี้ก็ยังคอย support เบิร์ดเสมอ โดยตอนที่เบิร์ดเปิด pre-order พิงกี้ก็เป็นอีกคนที่พยายามจะกดเข้าไปสั่งจอง แต่ดันไม่ทันครับ ด้านเบิร์ดไม่ลืมเพื่อนสนิทแฟนสาว ส่งเสื้อมาให้แบบฟรีๆ ขอบคุณที่พิงกี้อยู่เคียงข้างแตงโมมาโดยตลอด พอได้รับปุ๊บ เธอก็รีบใส่ถ่ายแบบเป็นพรีเซนเตอร์ให้ซะเลย ก่อนจะถอดเก็บเอาไว้เป็นอย่างดีครับ
แต่เราอะต่อคิวไม่ได้เพราะว่ามันเต็มแล้วคุณเบิร์ตฝากมาแล้วเขียนว่าขอขอบคุณเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้ขอบคุณทุกคนแทนเบิร์ตเพราะว่าเบิร์ตได้กำลังใจจากทุกคนมากแล้วก็ยิ้มได้แล้ว
คนที่ 5 กระติ๊บชวัลกร ให้สัญญากับเบิร์ดว่าจะช่วยสานต่อในสิ่งที่แตงโมเคยตั้งใจจะทำด้วยการช่วยเป็นลูกมือเบิร์ดในระหว่างพิมพ์ลายเสื้อ และเป็นคนแรกที่ได้รับเสื้อรุ่นพิเศษ โดยเธอนั้นได้อวดโฉม detail ลวดลายสวยงาม ให้ได้เห็นกันชัดๆ บนอินสตาแกรมบอกคนเฟี้ยวๆเขาใส่กัน อีกทั้งยังช่วยตอบคอมเมนต์แฟนคลับที่ทักเข้ามาสอบถามอย่างเนืองแน่นด้วยครับ คนที่ 4 เอ ศุภชัยเจ้าภาพใหญ่งานไว้อาลัยแตงโม ยืนยันว่าไม่ทอดทิ้งเบิร์ดในวันที่ไร้แตงโมอย่างแน่นอน เช่นเดียวกับเบิร์ดครับก็ไม่ลืมผู้มีพระคุณพี่เอส่งเสื้อไปให้ ซึ่งหลังจากได้รับแล้วพี่เอก็ไม่รอช้าครับทำการรีวิวช่วยน้องชายขายของแบบเต็มเหนียว สวมเสื้อยืดลงอ่างจากุซี่ลีลาโพสระดับนางแบบมืออาชีพ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเบิร์ดในการกลับมาสู้ชีวิตใหม่อีกครั้งนั่นเองครับ คนที่ 3 ต๊อดปิติ สามีสุดหล่อของนุ่นวรนุชนอกจากทั้งสองจะอยู่เบื้องหลังน้ำดื่มและเครื่องดื่มเลี้ยงแขกในงานอะไรของแตงโมที่ผ่านมาแล้วนะครับ ทั้งคู่ก็ยังคอยส่งแรงใจให้เบิร์ดอย่างต่อเนื่อง ชื่นชมในการวางตัวถ่อมตน ไม่เคยเรียกร้องผลประโยชน์ใดๆ ในการจากไปของแตงโม จนต๊อดถึงกับต้องตามไปสนับสนุน สั่งจองเสื้อที่เปิดทำขายมาครอง และด้วยความน่ารักเอาใจใส่ เบิร์ดนั้นไม่ได้ส่งมาแค่เสื้อนะครับ แต่ยังแนบจดหมายขอบคุณมาให้ต๊อดอีกด้วยครับ คนที่ 2 เปิ้ลนาคร รู้จักกับเบิร์ดมานานเป็น 10 ปีครับ สมัยก่อนเคยอยู่ก๊วนเดียวกัน รู้นิสัยใจคอกัน ซึ่งพี่เปิ้ลเผยว่าเบิร์ดนั้นเป็นคนที่โคตรดี จึงขอเป็นแรงใจให้กับน้องชายก้าวเดินต่อไปข้างหน้า ด้วยการอุดหนุนเสื้อที่เปิดขาย พร้อมอัดวิดีโอโชว์ moment ได้รับเสื้อ บอกเลยงานพรีเมียม สวยถูกใจ แถมความพิเศษตรงงาน art รู้เลยว่าเขานั้นทุ่มเทกับสิ่งนี้มากแค่ไหน
ว้าวอันนี้โอ้สวยมาก โอ้โห
คนที่ 1 แต๊งพงศกร เผยเรื่องราวความประทับใจครับ หลังเบิร์ดตั้งใจทำเสื้อยืดให้กับแต๊งเป็นการขอบคุณน้ำใจ โดยแต๊งได้เดินทางไปรับเสื้อเองกับมือครับถึงบ้านของเบิร์ดพร้อมกับโพสต์ภาพคู่กัน สื่อให้เห็นถึงมิตรภาพอันอบอุ่นและงดงาม หากแตงโมมองลงมาจากสวรรค์ก็คงจะยิ้มปริ่มใจแน่นอนครับ